แนวทางการเลี้ยงเขียดโม่ เพื่ออนุรักษ์ บริโภค และจำหน่าย เขียดโม่ เป็นเขียดชนิดหนึ่งที่พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย อาศัยอยู่ตามบริเวณลำห้วย คูคลอง ทุ่งนา พื้นที่ราบทั่วไป มีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น กบหนอง เขียดโม้ เขียดอีโม้ เขียดหลังขีด เขียดนา โดยผิวหนังมีสีเหลืองแกมน้ำตาล มีจุดลายสีน้ำตาลกระจายทั่วผิวหนัง มีเส้นแนวแผ่นหลังจากปากถึงก้น ขนาดตัวไม่ใหญ่นัก พบมากในฤดูฝน โดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน เมนูพื้นบ้านยอดนิยมอาทิ ปิ้งย่าง แดดเดียวทอดกรอบ หมก อ่อม ถือเป็นเขียดที่นิยมนำมาประกอบเป็นอาหาร โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคอีสานและเหนือ การเลี้ยงเขียดโม่ เมื่อก่อนนั้นเขียดโม่และเขียดอื่นๆทั่วไป มีให้หาให้จับในธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์ จึงไม่เป็นที่นิยมเลี้ยงกัน แต่ในปัจจุบันในบางพื้นที่นั้นเริ่มหายาก จึงมีการเพาะเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นรายได้เสริม โดยการเลี้ยงนั้นจะเน้นการเลี้ยงเลียนแบบธรรมชาติ โดยการนำพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติมาปล่อยให้จับคู่และผสมพันธุ์กันเอง เลี้ยงอนุบาลช่วงเป็นลูกอ๊อดด้วยการให้กินอาหารสำเร็จรูป หรืออาหารตามธรรมชาติเพื่อลดต้นทุน พอหางหลุดก็ย้ายมาลงบ่อขุนต่อไป บ่อเลี้ยง สิ่งที่ต้องจัดเตรียมในการเลี้ยงเขียดนั้น คือบ่อสำหรับผสมพันธุ์และอนุบาลลูกอ๊อดเขียด ซึ่งจะเป็นบ่อปูน บ่อพลาสติก บ่อผ้าใบ กระชังบก หรือบ่อดินก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้เลี้ยง โดยขนาดของบ่อนั้นก็อยู่ที่จุดประสงค์และเป้าหมายในการเลี้ยง ว่าเลี้ยงเพื่อไว้บริโภค หรือเน้นจำหน่าย รวมไปถึงพื้นที่ของตนเองด้วย ซึ่งในเบื้องต้นนั้นควรลองเลี้ยงในจำนวนน้อยๆ เพื่อศึกษาทดลองก่อน หากเลี้ยงรอด เลี้ยงผ่าน มีประสบการณ์ ค่อยเสริมเพิ่มปริมาณการเลี้ยงขึ้น โดยบ่อเลี้ยงหรือบ่อขุนนั้น หลังจากลูกอ๊อดถอดหางแล้ว ก็จะเลี้ยงในบ่อปูน หรือบ่อดิน ที่รองและล้อมด้วยตะข่ายตาถี่ หรือวัสดุป้องกันอย่างอื่น โดยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในบ่อเลี้ยงนี้ก็คือ แหล่งน้ำ ความชุ่มชื้นในดินที่เหมาะสม ที่หลบซ่อนอาศัย และอาหาร ซึ่งบางท่านก็ทำบ่อรวมบ่อใหญ่ บ่อเดียวก็มีเช่นกัน และอีกอย่างที่มักเป็นปัญหาคือ บ่อเลี้ยงเขียดนั้นควรอยู่ห่างจากพื้นที่ชุมชน เพราะเขียดจะส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้านได้ พ่อแม่พันธุ์และการวางไข่ พ่อแม่พันธุ์เขียดนั้นสามารถหาได้จากธรรมชาติ คัดเลือกตัวที่สมบูรณ์แข็งแรง ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมีย ตรงคางจะมีสีดำ ซึ่งเป็นลักษณะถุงลมกล่องเสียง ที่เป่าหรือส่งเสียงเรียกคู่นั่นเอง ตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าเพศผู้ และคางเป็นสีขาวล้วน เลือกที่ตัวสมบูรณ์อวบอ้วน มีไข่ในท้องแล้วยิ่งดี จากนั้นก็จะปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปในบ่อเพื่อให้จับคู่ผสมพันธุ์กัน โดยน้ำในบ่อนั้นอยู่ที่ประมาณ 15-20 เซนติเมตร ภายในบ่อให้ใส่พวกพืชน้ำลงไปด้วยพอประมาณ รักษาระดับน้ำให้คงที่ตลอดเวลา ในช่วงนี้งดให้อาหารประมาณ 2-3 วัน ถ้ายังไม่มีฝนตก ให้เปลี่ยนน้ำใหม่ และอาจฉีดพ่นน้ำในบ่อผสมพันธุ์ให้เหมือนกับฝนตก หลังจากนั้นเขียดตัวผู้ก็จะเข้าเกาะหลังตัวเมีย เข้าคู่ผสมพันธุ์และวางไข่ในเวลากลางคืนไปจนถึงเช้ามืด ปริมาณไข่ของเขียดจะอยู่ราว 1,000 ถึง 3,000 ฟอง โดยลักษณะไข่จะมีลักษณะสีขาวในแพวุ้นลอยอยู่บนน้ำ อาจมีบางส่วนที่จมลงไป เพราะแรงกระเพื่อมน้ำจากการโดดไปมาของเขียด หรืออาจเป็นไข่เสียไข่ฟอ เมื่อเขียดไข่แล้วก็นำพ่อแม่พันธุ์หรือลูกอ๊อดแยกออกไปได้เลยการอนุบาลลูกอ๊อดเขียดหลังจากวางไข่แล้วเขียดก็จะเริ่มทยอยฟักตัวออกมาเป็นตัวลูกอ๊อดภายใน 24 ชั่วโมง โดย 3 วันแรกนั้นยังไม่ต้องให้อาหาร เพราะลูกอ๊อดเขียดมีถุงไข่แดงติดตัวมาอยู่แล้ว จะเริ่มให้ในวันที่ 4 โดยให้ไข่แดงต้มสุกบดหรือบี้ แล้วหว่านให้ลูกอ๊อดกิน หรือขี้วัวขี้ควายแห้ง ปล่อยไว้ในบ่อ ลูกอ๊อดก็จะพากันเข้าเล็มกิน เมื่อเลี้ยงไปได้ประมาณ 15 วัน ก็จะเริ่มมีขางอกออกมา หากต้องการแยกไปเลี้ยงขุนในบ่อซีเมนต์ก็ช้อนตักในช่วงนี้ไปเลี้ยงได้เลย หรือปล่อยให้เติบโต ทิ้งหางขึ้นฝั่งในบ่อรวม ก็แล้วแต่การจัดการของผู้เลี้ยงเอง อาหารโดยธรรมชาติของเขียดนั้น ในช่วงลูกอ๊อดก็จะเป็นพวกตะไคร่น้ำแพลงก์ตอน และสัตว์น้ำขนาดเล็ก รวมไปถึงเศษซากต่างๆ และมักกินพวกเดียวกันที่ตัวเล็กกว่าด้วย โดยการเลี้ยงช่วงลูกอ๊อดสามารถหัดให้กินอาหารเม็ด เช่น อาหารกบ อาหารปลาดุกได้ แต่ถ้าอยากลดต้นทุน ก็พวกขี้วัวขี้ควายแห้งก็ได้เช่นกัน ส่วนเขียดที่สลัดหางแล้วนั้น อาหารก็จะเป็นแมลงเกือบทุกชนิด รวมถึงสัตว์หน้าดิน และสัตว์น้ำขนาดเล็ก โดยเขียดนั้นมักจะเข้ากินอาหารที่เคลื่อนไหวได้ โดยเราสามารถใช้ไฟล่อแมลงในเวลากลางคืนประมาณ 3 ชั่วโมง ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 หรือ 4 ทุ่ม หรือหาปลวก ลูกจิ้งหรีดไส้เดือนมาให้เป็นอาหาร หรืออาจจะนำขี้วัว ขี้ควายแห้ง มาวางไว้รอบบ่อเพื่อล่อให้แมลงมาตอม ซึ่งเขียดก็จะออกมากินแมลงอีกที โดยการให้อาหารจะให้วันละครั้งในปริมาณที่พอเหมาะพอดี หากให้น้อยไปก็จะกินกันเอง ให้มากไปก็จะกินมากจนแน่นตาย การเลี้ยงและดูแล เมื่อเขียดเริ่มโตและอยู่อย่างหนาแน่นมากไปจะเริ่มทำร้ายและกินกันเอง ดังนั้นผู้เลี้ยงควรคัดให้มีขนาดที่เท่าๆกัน และไม่เลี้ยงหนาแน่นจนเกินไป เขียดนั้นชอบอยู่ในพื้นที่ชุ่มชื้น แต่ก็ไม่ถึงกับแฉะมากไป ผู้เลี้ยงต้องดูแลสภาพพื้นบ่อให้เหมาะสม ถ้าดินแห้งก็ฉีดพ่นน้ำให้มีความชื้น หรือมีพื้นที่บ่อน้ำให้เขียด ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกในการจัดการของผู้เลี้ยงเอง ว่าจะเลี้ยงแบบไหน มีพื้นที่ในการเลี้ยงมากน้อย และภายในบ่อควรมีที่ให้เขียดได้ซุกอาศัย เช่น กระเบื้องหลังคา อิฐบล็อก ใบไม้ ฟางข้าว กระบอกไม้ไผ่หรือท่อ PVC ขอนไม้เป็นต้น ซึ่งเหล่านี้นั้นก็จะเป็นทั้งที่ซุกอาศัย และไว้ขึ้นมารับแสงแดด การเจริญเติบโต การเจริญเติบโตของเขียดนั้น สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ยิ่งถ้าได้อาหารสมบูรณ์ ในระยะเวลา 2 เดือนก็สามารถนำมาบริโภคได้ แต่ถ้าอยากให้โตเต็มที่ก็จะใช้เวลาประมาณ 4-6 เดือน การตายของเขียดที่มักพบเจอคือ ช่วงอากาศที่แปรผันอย่างรวดเร็ว ร้อนๆแล้วฝน หรือฝนตกหนักแล้วหนาว เขียดปรับสภาพไม่ทัน ก็จะอ่อนแอและตายได้ง่าย ศัตรูของเขียด ศัตรูของเขียดนั้นก็มีตั้งแต่เขียดด้วยกันเอง นก หนู งู เป็ดไก่ สัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ บ่อเลี้ยงจึงควรป้องกันด้วยตาข่ายตาที ผ้ายาง กระเบื้อง หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ป้องกันได้ และผู้เลี้ยงก็ต้องหมั่นดูแลอย่างสม่ำเสมอ ตลาดและราคา ในปัจจุบัน ราคาเขียดโม่อยู่ที่ 150-200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเขียดตากแห้งอยู่ที่ 300-400 บาทต่อกิโล ผู้เลี้ยงยังสามารถขายลูกเขียดสำหรับผู้ที่สนใจนำไปเลี้ยง โดยราคาอยู่ที่ตัวละ 1 บาท อีกทั้งพ่อแม่พันธุ์ก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้ที่อยากเลี้ยงอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถขายให้ผู้ที่สนใจนำไปเป็นเหยื่อตกปลาช่อนได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งขายตัวละ 3-5 บาทเลยทีเดียว ก็อยู่ที่ว่าเรามองเห็นช่องทางการตลาดอย่างไร ยิ่งในยุคที่ตลาดออนไลน์เฟื่องฟู โลกโซเชียลไปไว ก็สามารถเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เราโปรโมทขายไปได้ทั่วประเทศ ก็หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไป จะนำให้ท่านเอาไปต่อยอดได้ สวัสดีครับ